ก็กลับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็อยู่กับเราซ่อง TaWan นะครับ วันนี้ก็เราเปลี่ยนชื่อของซ่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซ่องของผมก็เปลี่ยนเป็นชื่อว่า TaWan นะครับ ตอนนี้ก็ เรามาอยู่กับเกม Roblox เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาหา วันนี้ก็ผมจะมาบอกวิธีหาผลนะครับ หาแลกผลนะ หาแลกผลแบบว่าที่มันตึงๆ แล้วก็ ถ้าทุกคนอยากได้ผลที่มันเท่นะ ทุกคน ต้องไปหาแลกมันจะมีอันนึงนะ มันจะมีกลุ่มหนึ่งนะ แต่ว่าทุกคนต้องไปหาแลกกันนะครับ สำหรับของผมว่ามีหมดแล้วนะครับ ผลสีแดงนะ ผลสีอื่นเนี่ยผม ผลอื่นเนี่ยผมก็ยังไม่มี แต่ว่าผลสีแดงนะผมมีหมดแล้วนะครับ สำหรับผลสีแดงนะ ผลคิสเนตเนี่ยก็ผมเพิ่งได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะ เพิ่งได้มาเป็น เป็นตัวใหม่นะ <laughs> เพิ่งได้มาหมาดๆเลยตัวใหม่แม <laughs> ผมก็หาตั้งนานเพิ่งได้มานะครับ โอเคนะครับ ก่อนจะไปรับชมกันก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ถ้าทุกโทรถ้า <laughs> ที่พูดผิดพูดถูกตรงไหนก็ผมต้องโคมต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าว่าทุกคน ถามว่าทำไม ไอ ดี ของผม อืมทำไม ไอ ดี ของพี่อะพี่ไปหาผลมาจากไหนเยอะแยะ พี่ไปหาผลสีแดงมาจากไหนเยอะแยะ โอ้โหทำไมเยอะจัง อันนี้ผมไม่ได้สุ่มนะ ทุกผลเนี่ยนะ ผมไม่ได้สุ่มแล้วมันได้นะ อันนี้ผมไปหา จาก ที่ใน Discord นะครับ ไปหาแลกกับคนอื่นนะ ไปหาแลกกับคนอื่นนะ ที่ผมที่ผมสุ่มได้ก็จะมีผลมังกร แล้วผลมิกมา ผลเสือก็ได้อยู่นะ ก็จะมีหลายผลเองนะที่ผมสุ่มได้นะ ผมเพราะว่า ไอ ดี ผมมันไม่ค่อยมีของดีเท่าไหร่ มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยมี ไอ ดี ดีเท่าไหร่นะ สำหรับผลผลในตัวผมก็ใน ไอ ดี ผมก็มีหมดแล้วนะครับ ผลสีแดงนะ แต่ว่าผลที่ยังไม่มีก็มันมีหลายผลอยู่ผลที่มันไม่ใช่สีแดงนะ ผลสีแดงในผมมีหมดแล้วนะครับ ผลคิสเน่ผลเสือ ผลมังกร ผลวิกมัม ผลคนโท ผลพิษ ผล เงา ผล โมจินะครับ ผลช้าง ผลที่เล็ก ผลกาวิตี้นะครับ มีหมดแล้วนะครับ ผลที่มันเป็นสีแดงนะ ที่มันเป็นสีแดง แต่ว่าผลอื่นเนี่ย ผมเพราะว่าผมไม่ค่อยหา หาแบบว่า หาจริงจังผลที่มันไม่ใช่สีแดง แต่ว่าผลที่เป็นสีแดงเนี่ยผมหาหมดละ หาเก็บไว้ในกระเป๋านะ ก็ทุกคนถ้าว่า ผมไปหาจากที่ไหนจาก อะไรมา ไปหาแลกกับใครมา เร็วทุกคนเรามารู้พร้อมกันนะ ว่าไปหาตรงไหน ดูคลิปดูคลิปนี้ให้จบว่าพี่เขาได้กันเลย พี่เขาไปหาแล้วได้ได้ผลที่ดีๆทั้งนั้นเลย โอเคนะครับ ก่อนอื่นก็ทุกคนต้องเข้ามาที่ YouTube ก่อนนะครับ ที่ YouTube ก่อนนะ ทุกคนเข้ามาที่ YouTube นะครับ ถ้าทุกคนเข้ามา YouTube แล้วทุกคน ต้องพิมพ์คำว่าต้องพิมพ์หาคำว่า Blox Fruits นะครับ Blox Fruits นะ นี่ พิมพ์แบบนี้เลย พิมพ์แบบนี้เลยนะ แบบที่ผมพิมพ์ข้างบนนี่นะ พิมพ์คำว่า Blox Fruits นะ พิมพ์คำว่า Blox Fruits แล้วก็ค้นหาเลย ค้นหาเลย เราค้นหาเลย เราค้นหาเลย แป๊บหนึ่งนะผมปิดเสียงแป๊บหนึ่ง แล้วก็เราค้นหาอะไรเนี่ยตอนนี้ก็เราค้นหานะครับแล้วก็ทุกคนจะเจออยู่คลิปหนึ่งนะมันจะมีอยู่คลิปหนึ่งนะ ซองนี่เลย จะเจออยู่คลิปหนึ่งซองนี่เลยพี่เขากดเขาคลิปนี่นะ
Like Roblox.
พี่เขากดมาแล้วก็เขาคลิปนี้แล้วก็มันจะอยู่ข้างล่างนี่นะครับทุกคนลองเลื่อนหานะเลื่อนหามันจะอยู่ข้างล่างนี่ เลื่อนหา คำว่า Discord นะครับมันจะอยู่ตรงนี้เลยมันจะอยู่ตรงนี้เลย Discord นะ อยู่ตรงนี้เลย เลื่อนหาเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะแล้วก็ทุกคนกดเข้ากดเข้าที่ Discord เนี่ยมันจะเข้ากลุ่มเขาเลยเข้ากลุ่มของเขาเลย กลุ่มของเทรดพลนะตอนนี้ก็ผมเข้ามาก่อนแล้วถ้าว่าทุกคนยังไม่เข้าก็เขาจะเชิญเข้านะเขาจะเชิญเข้าใหม่ แล้วก็ทุกคนตอบรับแล้วก็มันเข้าเข้ามาหน้านี้ถ้าทุกคนเข้ามาหน้านี้แล้วกันนะ แล้วก็ทุกคน เลื่อนคำว่าเลื่อนหาคำว่าเทรดนะครับเทรด แบบนี้เลยนี่เทรดมันจะอยู่ตรงนี้เลยเทรดนะ นี่นะครับถ้าว่าทุกคนมาอยู่หน้านี้แล้วก็ มันจะเห็นเลยเขาเทรดผลกันนะ มันจะเห็นทุกผลเลย ทุกคนมีผลอะไรก็เสนอเข้าไป เดี๋ยวเขาก็ตอบมาหรือไม่ก็ลองพิมพ์ไปหาเรื่อยๆมันก็จะได้นะ เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้นะถ้าว่าผลถ้าว่าเขาเอาผลช้างแล้วก็ผลพระเนี่ยแบบเนี้ย แล้วก็ใส่นี่ไปด้วยอิโมจินี่ไปด้วย เขาว่าเขาจะแลกกับอะไรเขายังไม่รู้เลยเนี่ยมันเป็นแบบนี้เลยนะ เขาจะแลกกับอะไรเขายังไม่รู้เลยถ้าว่าเป็นอย่างนี้นะถ้าว่าผลช้างสองผลแล้วผลพระหนึ่งเนี่ยเขาจะแลกกับอะไรเขายังไม่รู้เลย ถ้าว่าเป็นอย่างนี้นะแล้วก็นี่ถ้าว่าผลเสือผลเสือแล้วก็อิโมจิแบบนี้ แล้วก็กับมังกร เขาเอาผลเสือแล้วก็แลกกับมังกรหนึ่ง ผลเสือหนึ่งแล้วก็แลกกับมังกรหนึ่งเนี่ยมันเป็นแบบนี้เลยง่ายๆเลยนะ ง่ายๆเลย ถ้าว่า ถ้าว่าเป็น แป๊บหนึ่งนะคนดู ถ้าว่ามันเป็นแบบว่าอันเนี้ยเขาหากันอยู่หรอยังไงเนี่ยมันมีแต่ นี่ถ้าว่า ถ้าว่าผลมังกร ถ้าว่าเขาลงผลมังกรสองผลนะ ผลมังกรสองผลแล้วก็ผลคิสเนะหนึ่งอันนี้เขาหาผลคิสเนะอยู่นะครับ เขาหาผลคิสเนะอยู่นะครับ นี่เลยผมลองลอง ลองดูนะ นี่ถ้าผมพิมพ์แบบว่าผลเสือ แล้วก็ ผมหา หาผลคิสเนะ ผมหาผลคิสเนะ เนี่ยผมลองพิมพ์อย่างเงี้ยนี่ลงมาอย่างนี้เลยนะ ผลเสือผลหาผล หาแลกกับผลคิสเนะผลจิ้งจอกนะครับ แล้วก็ถ้าว่าทุกคนหาแค่หาแค่หาทุกคนต้องกดตัวนี้นะต้องใช้อีโมจิตัวนี้นี่ อีโมจิตัวนี้แล้วก็ ถ้าว่าทุกคนหาผลคิสเนะก็ แบบนี้เลยนะ แบบนี้เลย นี่มันจะขึ้นมาแบบนี้เลยอันนี้คือเราหานะอันนี้คือเราหา อันนี้คือเราหา อันนี้คือเราหาหาผลคิสเนะนะมันจะเป็นอย่างนี้เลยระบบของเขานะ ระ ระบบของในดิสนี่นะ มันจะเป็นอย่างนี้เลย ทุกคนลองหาเทรดไปเรื่อยๆ ลองหาแลกไปเรื่อยๆ ลองพิมพ์คำว่าเราต้องการอะไร ก็หาไปเรื่อยๆนะ นี่ถ้าเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้เขามีผลคิซึเนะนะ เขามีผลคิซึเนะแล้วก็เขาอยากได้ เขาอยากได้ที่เก็บผลนะครับ ที่เก็บผลสามอันผลคิซึเนะหนึ่ง ทุกคนว่าคุ้มหรือไม่คุ้มก็ทุกคนลองคิดไปดูกันเองนะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย เพราะว่าผมมีหมดแล้วผมต้องไปหา ที่ผมต้องการเท่านั้น <laughs> ตอนนี้ก็มีหมดแล้ว เดี๋ยวผม แต่ว่าส่วนมากเนี่ย ทุกคนต้องพยายามหาดูนะ ในในกลุ่มนี้นะ มันก็มีอยู่ มันก็มีอยู่ มันไม่ใช่ว่าไม่มี เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย ผลเสือแล้วก็ผลทีเล็ก แล้วก็ผลมูจิสองผลเนี่ย อันนี้คือเขาหาดาบโยรุนะ ดาบโยรุ อันนี้เขาเทรดกันทั้งวันเลยทุกคน เทรดกันทั้งวันแลกกันทั้งวันเลย ทุกคนลองเข้าดูในกลุ่มนี้นะ ลองเข้าหาดู เดี๋ยวผมเอา เดี๋ยวผมเอากลุ่มนี้เอาลงให้ข้างล่างนี่นะ ลิงก์มันนะ ผมเอาลงให้ข้างล่างคลิปนี้เลย ทุกคนลองหาดูกันนะ เผื่อมันจะได้ เผื่อทุกคนจะได้ผลดีๆ สำหรับ ไอ ดี ผมก็ผมหาในนี้เลยเลยผมได้ผลที่มันเป็นหลายผลเลยนะ อันนี้ผมพูดจริง พูดจริง พูดจริงผมได้จริง พูดจริงได้จริงนะ ตามนี้เลย ตาม ตามที่ทุกคนเห็นได้เลยว่ามันได้หรือเปล่า จริงหรือเปล่า ก็ตามนี้เลยนะ ประมาณนี้นะ แนวแบบว่าทุกคนลองไปหากันดูเผื่อมันจะได้ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมได้จริงครับ ผมได้จริงในนั้นนะ ในกลุ่มนั้นนะผมได้จริงครับ สำหรับไอเทมของผมก็มีหมดแล้วนะครับ แนว อันเนี้ยมันในกลุ่มนั้นมันจะแลกแบบกับอาวุธกันไม่ได้ แต่ว่าแลกกับเกมเนี้ยผมพี่เขาก็รู้กันนะว่ามันแลกอาวุธกันไม่ได้ แต่ว่าผลแล้วก็ที่เก็บผลหรือ game pass ต่างๆนี่ก็แลกกันได้ ลองทุกคนลองไปหาดูในกลุ่มนั้นเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ จะมีประมาณนี้อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาลงให้นะ ถ้าว่าทุกคนอยากลองหากันดูนะ เดี๋ยวผมเอาลงให้นะครับ ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะ สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ไปก่อนนะครับ